สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แสงค่ะเป็นคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นคลิปสุดท้ายนํค่ะคุณแม่ คลิปแรกกับโค้งสุดท้ายอยู่น้ำกันเนาะค่ะ
ครับ
แม่
ได้ยินว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าสั่นคุณแม่ฝันเมื่อใดนอ
ตาม ครับ
ฝันแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
อืมครับ
บ่แม่นคุณแม่ฝันหรอกลูกสาวฝัน
อืมครับลูกสาวเพิ่นฝันเพิ่นมาบอกสู่ฟังอืม
อ๋อลูกสาวฝันเนาะค่ะ
ลูกสาวฝันบัดนี้มื้อนั้นแม่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบวงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
โมงสองโมงนี่ละเพิ่นก็เอิ้นไปหาเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ว่าแม่แม่มานี่หนูสิเว้าความฝันให้ฟังเพิ่นว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ฝันก็แม่ก็เลยว่าฝันจังไดล่ะ หนูแม่ก็เลยถามเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่นขี่รถอยู่เทิงรถนั่นมีแต่คนอุ้มลูกน้อยเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
หนูก็อุ้มลูกน้อยเพิ่นว่าเทิงรถสองแถวนะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยถามเพิ่นบาดนี้เพิ่นก็แนมไปแนมมาเนาะเพิ่นก็แนม เห็นแม่นั่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นบาดนี้
อืม
รถเครื่องคันพอขี่หนี้นั่นล่ะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
บาดนี้แม่ก็เลยถามเพิ่นรถเครื่องมันอัน เพิ่นก็แนมเห็นรถโอ้เห็นเลขเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เห็นเลขอยู่ในท้ายรถตัวแม่ขี่นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แนมไปเพิ่นก็เห็นเลขตัวแม่ขี่บิดไปเพิ่นว่าเอ้าเอ้าเอ้ายายแสงขี่รถเป็นเพิ่นว่า
อืม
หนูก็ท้วงว่าแม่ขี่รถเป็นเพิ่นว่า
อืม
อืม
ค่ะ
เอาเอายายแสงขี่รถเป็นล่ะนั่นเพิ่นว่า
ครับ
บ้านนั้นก็แนมเมืองรถคันตัวแม่ขี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เลขทะเบียนรถตัวแม่ขี่น่ะมันหนึ่งหนึ่งห้าเพิ่นว่า
115
หนึ่งหนึ่งห้า
ครับ
แม่น
อืม
เพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านนี้ แม่ก็เลย ตื่นยามมื้อเช้าเนาะโอ้เพิ่นแก้ให้ฟังแล้วบาดนี้แม่เลยมาเบิ่งทะเบียนตัวจริงมัน
ครับ
ค่ะ
ทะเบียนตัวจริงรถคันตัวแม่ขี่เป็นนั่นในความฝันนั่น
ค่ะ
มันเป็นสามศูนย์เจ็ด
307
สาม
แมน
ศูนย์เจ็ด
แมน
ทะเบียนอีหลีมัน
ทะเบียนอีหลีมันสามศูนย์เจ็ด
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นเป็นหนึ่งหนึ่งห้า
แมน
อืม
ในความฝันทะเบียนรถน่ะมันเป็นหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
คนใดแม่คุณแม่ฝันคนนี้บ่ คนน้อยโอ้ลูกสาวโอ้ลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวอยู่ทางไหนตัวนี้หลาน
อันนี้หลานสาวเนาะครับเนาะ อันนี้หลานสาว
นี่หลานสาว
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันแม่นนี่ค่ะเพิ่นฝัน
อืมครับ
โอ้แม่นแฮงแม่นบ่
แม่น
เพราะ
แม่น
ฝันว่า
ว่าที่ผ่านมามันเข้าตลอดแม่นบ่
เข้าตลอด
ถ้าเพิ่
อืม
คันคันเพิ่นฝันนั่นเข้าตลอด
นฝัน อืม
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้ก็ฝันเห็นคนหลายหลายอยู่เฮือนเพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อ <coughs> บ้านเลขที่ไว้นำสองเจ็ดบ้านเลขที่แม่นั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
ฝัน
บ้านเลขที่สองเจ็ด
แม่น
บ้านเลขที่ 27
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นคนอยู่เรือนหลายเพิ่นว่าบอกคะ
แม่นเพิ่นฝันว่าจั่งซี้ฝันว่ามีคนเฒ่านั่นมาขอเอาลูกสาวเพิ่นผู้นี้ล่ะ
อืม
อ๋อลูกสาวผู้ย่างไปหันนี่บ่คะ
แม่นมาขอลูกสาวเพิ่นเอิ้นไปนำเพิ่นว่ามามามาบาดนี้หลานสาวแม่ผู้ไปว่าหั้นน่ะก็ไปนำเขา
อืม
บาดนี้แม่มันก็เอิ้นอย่าไป อย่าไป อย่าไปนำเพิ่น
อืม
มันก็บ่มา
ก็บ่กลับมาหาแม่
บ่กลับมาหาแม่บาดนี้
ไปกับผู้เฒ่า
ไปกับบ่เฒ่าบาดนี้แม่มันไปดึงแขนกลับมาเลย
อ
อืม
ไปืดึงแขนกลับมา
ม ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเฒ่าผู้หญิง
อ๋อผู้เฒ่าผู้หญิง
แม่นก็ไปดึงแขนลูกมันกลับมา
ค่ะ
บัดนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาสองสามมื้อลูกมันก็ไข้หวัด
โอ
ไข้อยู่แต่ว่าเอามาได้
้
อืมครับ
อืมขนคิงลูกเนาะค่ะ
อือเอามาได้
ๆ ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อบ้านเลขที่นำ
อืม ครับ
ค่ะ
บัดนี้อายุอีหนูนั่นสิบสามขวบ
13 ปี
สิบสามปีเนาะ
ครับ
แม่นสิบสามปี
ครับ
อายุเพิ่นนั่นสิบสามปี
ค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นไว้แน่เนาะค่ะ
แม่นก็ขึ้นไว้
ขึ้นไว้แน่เป็นสิบ
34
แน่
สี่เนาะค่ะขึ้นไว้แน่
แม่นขึ้นไว้แน่สิบสามสิบสี่นี่
ครับ
ค่ะกันไว้เพราะว่าถ้าฝันแนวนี้ต้องซื้อขึ้น
ล่ะ กันไว้
ครับ
ค่ะ อย่าซื้อลงเนาะค่ะ
แม่นก็เออซื้อก็อย่าสิซื้อหลายเถาะอือ
บวกอายุขึ้นให้เนาะค่ะ
ครับ
แม่น
ที่เพิ่นฝันว่า ผู้หญิงเอิ้นเอาลูกสาวไปนี่คนละมื้อแม่นบ่ครับ กับฝันต่อว่าเห็นแม่ขี่รถได้
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกัน
คืนเดียวกันเลย
อืม ครับ
อืม
คืนเดียวกันเลย
บ้านผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามายิง
อืม
อืม ค่ะ
ฝันว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถเทิงรถเมล์มีแต่คนอุ้มลูกน้อยเพิ่นว่าแม่นบ่ครับคุณแม่
ขี่รถสองแถว
ขี่รถสองแถวมีแต่คนอุ้มลูกน้อย
รถสองแถว
มีแต่คนอุ้มน้อยเพิ่นก็อุ้มลูกน้อยคือกันเพิ่นว่า
อืม
อืม บ้านนี้ลูกน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฝันก็
ลูกน้อยจักเป็นแม่หญิงผู้ชายเด้อแม่ก็บ่ได้ถามเพิ่นนะตัวนี้รู้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอุ้มลูกน้อย
อืมครับ
อืมแต่ก็ต้องมีหนึ่งแท้ล่ะถ้าเห็น
รู้แต่ว่าเป็นลูกน้อยเนาะครับ
หนึ่ง
เด็กน้อยนี่
เลขต้องมาหนึ่ง
ค่ะ แต่สิหนึ่งหยังเท่านั้น
ครับแต่
แต่สิหนึ่งหยัง
คุณแม่
ที่สำคัญนี่คือ เพิ่นเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนี่แหล้ว
นั่นแหละเพิ่นเห็นขี่แม่บิดมอเตอร์ไซค์ไป
อืม อืม ครับ
บ้านเพิ่นเอ้ายายแสงขี่รถเป็นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็แนมมึงรถเพิ่นเลขท้ายรถมอเตอร์ไซค์มันหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็มันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่บ่ลูกสาวก็ดี
115 115
อืม
ก็งามอยู่เดะคุณแม่ 1551
แม่นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เพราะว่างวดว่าหันมันดังแฮงเนาะหนึ่งหาคุณแม่
1551 ครับ
แม่นของแม่ก็ดังบ่ออกเลยมันอาจ
มันบ่ออกค่ะบ่แน่ค่ะ
อายุอายุคุณแม่นี่
จะมางวดนี้ก็เป็นได้
ค่ะ
ครับ อายุคุณแม่สิ
อายุคุณแม่จักปีเนาะ
เท่าไรน้อครับ
หกสิบสาม
63 นั่น
หกสิบสามปีค่ะ
63 ก็งามอยู่แล้วเดะนี่
หกสิบสามปี
เผื่อไว้เผื่อไว้เนาะครับเนาะ 63 64 63 64 เผื่อ
ค่ะ
เผื่อขึ้นเผื่อลงเพราะว่า
ก็ซื้อ
ครับ
เพื่อขึ้นเพื่อลงแน่ล่ะเนาะมันก็
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับแนวทาง
ค่ะ
เป็นแนวทาง
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็น
กะซื้อเบิ่ง
ครับ เพราะเพิ่นฝันเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเพิ่นว่า
แม่น
ก็ เอ่อ ก็เอาอายุแม่ติดไว้นำแหน่เนาะครับเนาะ
หนึ่งห้านี่มันเป็นเลขของคุณแม่งวดว่างหันมันบ่ทันออก
แม่
ครับ
แม่น
แต่ว่าคุณแม่ก็ว่าคุณแม่ฝันคักงวดว่างหัน
แม่นฝัน
ครับ
แต่มันไปออกหนึ่งหกเนาะ
คัก มันไปออกหนึ่งหก
อืม
ผิดแต้มหนึ่งค่ะ
น้อยเดียว
พีแต้มหนึ่งยังวะ
มันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
อืม มันขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ค่ะแต่งวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีกว่าหนึ่ง
ครับ
บ้านนี้เพิ่นก็มาฝันเพิ่นมาฝันเห็นอีก
ห้าฝันเห็นเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ลูกสาวฝันเห็น
แม่นลูกสาวฝันเห็น
ค่ะ
ฝันเห็น
หนึ่งหนึ่งห้า
ลูกสาวฝันเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเพิ่นว่าครับ
แม่น อืม ขี่มอเตอร์ไซค์เป็น
ค่ะ
อืม ก็เอาอายุแม่ติดไว้นำแหน่เนาะครับเนาะ เผื่อมันออกอายุแม่ครับ
แม่น
บ่แม่นแต่ว่าเห็นคุณแม่ขี่มอไซค์เป็นเนาะค่ะ เห็นเลข
อืม
ถ่ายมอเตอร์ไซค์พร้อม
เห็นเลขถ่ายมอเตอร์ไซค์พร้อมหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
นี่ล่ะครับสำคัญคือตัวนี้ล่ะครับ
อืม
สำคัญคือตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
จะเป็นเห็นในความฝันก็ดีหรือว่าจะเป็นป้ายทะเบียนจริงก็ดีเนาะครับเนาะ
ลอง แม่น
ก็
แม่น
ค่ะ
ติดไว้นำจักหน่อยครับ กันไว้
ก็ลองซื้อเป็นแนวทางเบิ่งผู้เว้านี่ก็สิซื้อคือกันล่ะ
ครับแนวทางเบิ่ง ครับ
ค่ะเทื่อมีโชคเนาะ
เผื่อเนาะครับเนาะ เผื่อมีโชค
เพื่อมีโชคมีลาภ
คุณแม่
เผื่อมีโชคใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางของแม่แสงค่ะ ที่ลูกสาวเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
แม่น
ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์2567 เนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะ ที่แม่แสงบ่แพงตัวเลข ขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่แสงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่แสงของเฮาเนาะครับบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของแม่แสงให้ครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านไปเบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของแม่แสงที่เพิ่นให้มาในคลิปนี้งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของแม่แสงที่เพิ่นให้มาก็มี115ครับ307 27 1363ครับผม27นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ13นี่เป็นอายุหลานครับผม ส่วน 63นี่ก็เป็นอายุของแม่แสงเองเนาะครับเนาะเพราะว่าลูกสาวเพิ่นฝันว่าแม่แสงขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นเพิ่นว่าครับทั้งๆที่เพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์บ่เป็นเนาะครับเนาะส่วน115นี่115ครับผมก็เป็นหมายเลขป้ายทะเบียนในความฝันเนาะครับเนาะที่ลูกสาวเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ป้ายทะเบียนรถ115ครับผม ส่วน 307 นี่ก็เป็นป้ายเลขทะเบียนของแท้ที่ในความเป็นจริงแล้วป้ายทะเบียนรถเป็น 307เนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่แสงในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของแม่แสงของเฮาครับ คลิปนี้บาวทองพูนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน ได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับผม คลิปนี้บาวทองพูนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ